เด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ฝากเด็กๆกดไลค์ กดแชร์ให้คุณครูพลอยด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูค่ะ วันนี้คุณครูพลอยจะพาเด็กๆล่องเรือใบไปหาปลา ล่องเรือมาหารักสักคน <laughs> ไปดูเลยค่ะ เด็กๆหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยทำตามคุณครูนะคะ ก็คือพับจากขวามือมาประกบกันอย่างนี้แล้วก็รีดเลยค่ะ เด็กๆรู้หรือยังคะว่าเราจะทำอะไร เมื่อต้นคลิปครูบอกไปแล้วว่าเราจะทำอะไร นี่แล้วก็หันมันแนวนอนแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นก็พับจากขวามือเหมือนเดิม มาประกบกันให้ได้เส้นตรงกลางแบบนี้ และหลังจากนั้นนะคะ ก็พับสามเหลี่ยมลงมาตรงเส้นตรงกลางที่เราพับเมื่อกี้เลย แบบนี้แล้วก็พลิกด้านหลังค่ะ พับมาอีกทบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จะได้แบบนี้ เด็กๆเห็นมุมข้างล่างแบบนี้ไหมคะ จับมันขึ้นมาแล้วก็ลูดเลยค่ะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ลูดเหมือนกันเลย จับมันขึ้นมาแล้วก็ลูดเหมือนกันเลยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ก็แหกตรงกลางออก พับออกนะคะ ขี้มันออกมา แล้วก็วางมันลงไป ทับมันลงไป ขี้อย่างนี้นะ แล้วก็ทับมันลงไปค่ะ จัดมุมให้เรียบร้อย แบบนี้ ได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆได้หรือยังเอ่ย หลังจากนั้นเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยให้พับมุมจากข้างล่างนะคะ ขึ้นไปหาข้างบนแบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็แหกตรงกลางออกเหมือนเดิม แหกมันออก แหกมันออก แล้วก็กางมันออกเลยค่ะ นี่เราได้เรือใบแล้ว เก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ทำอะไรนะ เก็บไว้ก่อน เราได้เรือแล้วเราก็เก็บไว้ก่อนอะค่ะ มาต่อกันที่หยิบกระดาษสีฟ้าขึ้นมาแล้วเด็กๆก็ฉีกเลย ฉีก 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 จะฉีกยาวฉีกสั้นตามใจชอบเลยค่ะ จะฉีกแบบไหนฉีกเลย เพราะเราจะเอาไปทำเป็นแม่น้ำติดลงในกระดาษนะคะเด็กๆฉีกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากนั้นเราก็เอากระดาษสีฟ้าที่เราฉีกเนี่ยนะคะ ไปทากาวนะคะ แล้วก็แปะลงไปบนกระดาษ เอ สี่ อีกทีนึง ทำให้มันเหมือนน้ำมากที่สุดเลย แม่น้ำกว้างใหญ่มหาศาลเหมือนแม่น้ำปิงวังยมน่านเลยค่ะเด็กๆ หรือเสมือนมหาสมุทรแอตแลนติกก็ได้นะคะ ทำเลยค่ะ ออกแบบเลยค่ะ ทำแม่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้น่าได้เวลาเอาเรือออกมาแปะแล้วค่ะ เราแปะเรือทากาวแล้วก็แปะเรือตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ เหมือนว่ามหาสมุทร แผ่นเหมือนมหาสมุทร ผืนนี้เป็นของเราไปเลยนะคะเด็กๆ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูอวดคุณครูด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย